แอนโทนีพักเล่นช่วยปีศาจแดง เตรียมลุยศึกบอลโลกช่วยเซเลเซา แพทย์ทีมชาติบราซิล อัปเดตอาการบาดเจ็บของแอนโทนีกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่วันจันทร์ที่ผ่านมา แอนโทนีได้รับการประกาศรายชื่อติดทีมชาติบราซิล ในชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ ทั้งนี้ แอนโทนีไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูในช่วง 3 เกมที่ผ่านมา เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่สะโพก ต้องพลาดลงสนามในเกมที่พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด โซซีดาดและแอสตันวิลล่า และจะยังไม่สามารถลงเล่นให้กับแมนยูได้ในอีก 2 เกมที่กำลังจะมาถึงนี้ ในเกมที่จะพบกับแอสตันวิลล่าในศึกคาราบาวคัพ และในเกมลีกที่จะพบกับฟูแล่มวันอาทิตย์นี้ ล่าสุดแพทย์ประจำทีมชาติบราซิลโรดริโก ลาสมา ได้อัปเดตสถานการณ์ของแอนโทนีและแจ้งว่ากองหน้ารายนี้ยังไม่สามารถกลับไปฝึกซ้อมแบบกลุ่มกับเพื่อนร่วมทีมได้ แอนโทนีมีปัญหาเล็กน้อยบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกขวา เขาอยู่ในกระบวนการพักฟื้น เรากำลังติดตามอาการ และยังมีเวลาให้เขาฟื้นตัวให้ทัน ตอนนี้เขารู้สึกดีขึ้นมาก ซึ่งยังไม่ได้เริ่มฝึกกับทีมเพราะเขาต้องอยู่กายภาพบำบัด สำหรับแอนโทนีเป็นหนึ่งใน4ผู้เล่นของแมนยูที่อยู่ในรายชื่อทีมชาติบราซิลสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลก โดยยังมีชื่อของเฟร็ด คาเซมิโร่และอเล็กเตลิสด้วย ซึ่งทีมชาติบราซิลดีกรีแชมป์โลก 5 สมัย อยู่กลุ่ม G รวมกับทีมเซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ และแคเมรูน